สวัสดีค่ะทุกคน สำหรับคลิปนี้นะคะ จูนจะมาแชร์ประสบการณ์การมาเป็นออแพร์ที่อเมริกาค่ะ หลังจากที่จูนตัดสินใจได้แล้วนะคะว่าอยากที่จะไปอยู่ต่างประเทศ ก็เลยสมัครเข้าร่วมโครงการค่ะ จนดำเนินการต่างๆจนเสร็จ จูนได้ match นะคะกับ host ที่บรุกลินนิวยอร์ก โอ้โห จากเด็กอุดรค่ะ สู่มหานครนิวยอร์ก ไม่มีอะไรใกล้เคียงกันเลยค่ะ อันนี้เป็นภาพที่จูนกำลังเดินทางไปที่อเมริกานะคะ ตอนนั้นไม่ค่อยตื่นเต้นเท่าไหร่ค่ะ เพราะว่าอ่านรีวิวมาเยอะ แต่ตอนขึ้นเครื่องก็แอบใจหายเหมือนกัน แบบนี่เรามาถึงจุดนี้ได้ไง เราจะไปจริงๆใช่ไหม จูนนั่งเครื่องจากสุวรรณภูมินะคะ ไปที่โดฮา ไปต่อเครื่อง แล้วก็ไปที่นิวยอร์กค่ะ ยาวนานมากเลยค่ะ กินนอน ดูหนังวนไปค่ะ จนมาถึงสนามบิน เจ เอฟ เค ก็จะมีเจ้าหน้าที่จากเอเจนซี่ค่ะ มารับ แล้วก็มีเพื่อนๆจากประเทศต่างๆเอาจริงๆตอนนั้นคือนั่งรถไปก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาจะพาไปที่ไหน <laughs> แล้วก็พาไปที่โรงแรมนะคะ เพื่อให้เรานะคะไปเข้า train ก่อนที่เราจะไปที่บ้าน host นะคะ อ่า เป็นโรงแรมอยู่ที่นิวเจอร์ซีย์นะคะ ก็แต่ละ อ่า เอเจนซี่นะคะ ก็จะมีที่สำหรับ train สำหรับฝึกก่อนที่จะเข้าบ้าน host ไม่เหมือนกันนะคะคือตอนนั้นปรับเวลายังไม่ได้นะคะ กินนอนยังไม่เป็นเวลานะคะ คือยังดีที่จูนห่อมาม่ามาด้วย พอเข้ารับการอบรมนะคะ นี่ก็จะเป็นป้ายชื่อของจูนนะคะ รู้สึกเสียดายมากนะคะ รอบนี้จูนเป็นคนไทยคนเดียวนะคะ คือเหงาแบบเหงามากๆเลยค่ะ ถ้ามีเพื่อนคนไทยสักคนก็คงจะดีจูนได้ roommate นะคะ เป็นชาวตุรกีค่ะ รูมเมทคือสวยมาก ออแพร์ทุกคนนะคะ ก็จะต้องเข้ารับการอบรมก่อนที่จะแยกย้ายกันไปบ้าน host นะคะ ก็จะมีการอบรมแล้วก็ทำกิจกรรมต่างๆ ร่วมกันกับเพื่อน อ่า ที่บินมาในรอบเดียวกันนะคะ